สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมบอททอล์กนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวและความคิดเห็นที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ ก่อนการรับชมฝากติดตามช่องบอททอล์กด้วยนะครับ จากผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างไทยกับเวียดนาม ผลปรากฏว่าไทยสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 เซต ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ทีมเวียดนามพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทยไปนั้น ก็ทำให้มีชาวเวียดนามได้มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกครับ เขากล่าวว่ามันน่าเบื่อที่ได้ดูเกมนี้ ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าผู้เล่นที่น่าเบื่อที่สุดและการป้องกันก็แย่ คือกูฟานฮวง ซึ่งเขาวิ่งไปวิ่งมาโดยไม่ได้ทำคะแนนเลย จากนั้นก็ได้มีอีกท่านมากล่าวเสริมว่าผอมขนาดนั้นมือเหมือนกับฟืนแห้งจะไปป้องกันใครได้ ให้วูงอกฮวงเล่นแทนยังจะดีกว่า ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าเป็นสไตล์ที่ทำลายตัวเอง ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าการแพ้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ดูการเล่นของไทย มันฟินมาก ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่ากูฟานฮวง เหมือนไม่ได้อยู่ในสนาม ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าอย่างไรก็ตาม เราแพ้อินโดนีเซีย ดังนั้นเราขอแพ้รอบรองชนะเลิศดีกว่า จะได้ไม่ต้องหวังมาก เหมือนปีที่แล้ว และก็ผิดหวัง ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่า หวังว่าอินโดนีเซียจะเลือกคู่ต่อสู้ จากนั้นก็ได้มีความคิดเห็นมาตอบกลับว่า มันเหมือนกับว่าใครก็ตามที่ถูกอินโดนีเซียเลือก มันก็จะออกไปสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากนั้นก็มีอีกท่านมากล่าวเสริมอีกว่า แล้วกัน เขาเลือกคนไทย ดังนั้นฉันจึงโชคดีพอ ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่า น่าเบื่อที่จะสู้ ไม่รู้จะฉวยโอกาสยังไง ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าเล่นกันด้วยความผิดพลาด ทุกจุดเต็มไปด้วยความผิดพลาด จากนั้นมีอีกความคิดเห็นมากล่าวเสริมว่าการโจมตีของพวกเขาไม่ได้ด้อยกว่า แต่ด้อยกว่าในแง่ของการตัดสินใจในการป้องกัน ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่ามันแย่มาก แย่ตั้งแต่โค้ชยันนักกีฬา ความคิดเห็นท่านถัดมาก็มากล่าวคล้ายๆกันว่าช่างเป็นเกมที่แย่ ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าเอาตรงๆนะ เพราะเป็นคนเวียดนามเลยเชียร์เวียดนาม แต่ในทีมชาติไทยมีหลายคนเลยที่อยากเชียร์เบอร์ 12 ก็หล่อ เบอร์ 22 ก็ตลก จากนั้นก็มีความคิดเห็นมากล่าวเสริมว่าเบอร์ 12 ของจริง ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าประเทศไทยไม่ได้แย่เท่าเวียดนาม โดยรวมแล้วเวียดนามนั้นแย่กว่า เพราะฉะนั้นการแพ้ก็ถูกต้องแล้ว กล่าวง่ายๆ อินโดนีเซียยังไงก็ได้เหรียญทอง ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าเล่นบอลด้วยความผิดพลาด เพียงกูฟ้านห่วงถามแต้มได้ไม่กี่แต้ม การแพ้ต่อทีมชาติไทยก็ถูกต้องแล้ว ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าเสียใจที่สุดคือข้อผิดพลาดของ B1 ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าดูแล้วโกรธมาก ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าแค่เหรียญทองแดงก็ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่า โค้ชแก้เกมได้ช้ามาก ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าโดยทั่วไปแล้วไทยยังแข็งแกร่งมาก ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าจิตใจที่อ่อนแอ โค้ชคือครูที่ไม่สามารถยกระดับจิตใจของนักเรียน เมื่อพวกเขาล้มเหลว ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าจุดเปลี่ยนคือความผิดพลาด ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าวอลเลย์บอลไทยอยู่ในระดับสูง ทั้งชายและหญิง ดูจากเกมนี้จะได้รู้ว่าพวกเขามีระดับแค่ไหน ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าด้วยความสามารถของกัมพูชาและฟิลิปปินส์ปีนี้อาจจะได้แค่เหรียญเงิน ไม่ใช่เหรียญทองแดง บางทีอาจจะเจอไทยอีกในนัดชิงอันดับ 3 และทั้งสองทีมก็น่าเบื่อพอๆกัน ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าทีมวอลเลย์บอลชายดูแล้วมันน่าสนใจน้อยกว่า ผมไม่เห็นการพัฒนามากนัก มันยังคงเหมือนเดิมตลอดทัวร์นาเมนต์ ทีมหญิงยังน่าสนใจกว่า รอบรองชนะเลิศพบกับอินโดนีเซีย เพื่อชิงเหรียญทองแดง ไม่รู้จะได้ถึง 20 คะแนนไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าตัวเซตนั้นแย่มาก ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขายังอยู่ในสนาม ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าคิดว่านัดนี้จะสามารถเอาชนะได้ ใครจะรู้ว่าวอลเลย์บอลชายไทยนั้นมีระดับกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าอินโดนีเซียจะเป็นแชมป์เหมือนเดิม ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าโค้ชไม่ทำการบ้าน หมดเวลาไปกับการต่อสู้ ความท้าทายที่งี่เง่า และไม่กล้าแม้แต่การเปลี่ยนตัว ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าความพ่ายแพ้มาจากความผิดพลาดของตัวเอง ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่ามันน่าเบื่อที่จะดูการตีบอลที่ไม่ผ่านตาข่ายตลอดเวลา ดูวอลเลย์บอลหญิงยังดีกว่า ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าโค้ชอ่านเกมได้แย่มาก ความคิดเห็นท่านถัดมา เขากล่าวว่าเล่นแบบนี้แค่ top four ก็ไม่น่าจะติด เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ เขากล่าวว่าเป็นเพราะลิเบโรของไทยที่จับ B1 ของเวียดนาม การโจมตีที่รุนแรงของเวียดนาม ทั้งหมดถูกจัดการด้วยลิเบโรไทย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอความคิดเห็นต่างๆเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่งความคิดเห็นทั้งหมดนี้ใช้การแปลภาษาด้วยระบบอัตโนมัติ หากมีข้อผิดพลาดจากการแปลก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ